นี่สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่คอมโก้นะฮะเซียร์รังสิต
ชั้นใต้ดิน
นะฮะชั้นใต้ดินนะฮะเนี่ยบายคอมโก้นะฮะ วันนี้เรามาหา longboard ให้เด็กๆกันนะฮะ มีหลายรุ่นมากเลยนะฮะอันนี้ของเรานะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปไว้
<laughs> อัน เอออันนี้เราเอามาเพื่อเปรียบเทียบนะฮะ
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบความยาว
เปรียบเทียบความยาวเราวันนี้เราเริ่มอินเตอร์แล้วเราอยากได้ยาวๆนั่น ว่าไปนั่นนะเราเริ่มเล่นเก่งแล้วใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่
ไปลองตรงนู้นนี่อย่าไปไปชนตู้เขาเขาแตกนะ ลองได้นะตรงตรงนี้ลองได้เนาะ
จ้า
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปชนตู้เขาแตกจ่ายเอง <laughs> นี่นะฮะ surfboard ก็มีต้องเยอะเนาะมีหลายสีเลยอ่ะเนี่ยอันนี้นี่อู้สวยนะ
เซิร์ฟ
surf ทั้งนั้นเลยแหละเนี่ย
ใช่ค่ะเซิร์ฟ
surf ที่นี่ราคาไม่แพงนะคราวก่อนผมเอาไปอันหนึ่งรู้สึกสามพันนิดๆเองเนาะ
ใช่ ถูกเป็นพิเศษเลยค่ะที่นี่อ่า
ใช่เพราะผมไปดูในห้างเนี่ย หลายตังค์นะ สามสี่พันกว่าบาทเลยเนี่ย
นี่ราคาไม่แพง
ที่นี่อยู่ที่สามพันกว่าบาทเองนะฮะ
ไม่ถึงแล้วจ้าสองพันกว่าบาทแล้วค่ะ
ไม่ถึงแล้ว โอ้โหนี่เซิร์ฟเซิร์ฟใช่ไหมฮะ
จากสี่พันกว่าสามพันกว่าตอนนี้สองพันกว่าแล้วค่ะมีเกรดสองพันกว่าก็มี
เป็น truck สปริงเป็น truck สปริงใช่ไหม ที่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
มีหลายเกรดใช่ค่ะตัวนี้ ซี เอ็กซ์ เจ็ดสปริงเลย
โอ้โหสองพันกว่าบาทเองโอ้โหเนี่ยนะ
ต้องถูกต้องแล้วนะคะ
นี่ฮะแล้วก็มี longboard เนาะ
ก็มี longboard นะคะ
longboard ก็
longboard แล้วก็มีหลายเกรดเนาะเนี่ยนะมีหลายเกรดนะ
มีหลายเกรด โอ้นี่อย่างเงี้ย truck สวยนะ
น็อตอย่างดีใช่ค่ะ
อันนี้ก็เท่าไหร่ครับพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
ใช่ค่ะตัวนี้สองพันกว่าบาท
โอ้โหนี่นะฮะดูดูงานนะฮะงานสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเจนุชนะฮะใจดีนะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดอย่างดีเลยนะคะตัวนี้อย่าง
อืม
นี่นะคะเจนุชเนาะเจ้าของใช่ไหมคะ
ดี ใช่ค่ะ
เออคราวก่อนมาไม่เจอนะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยอ่าลื่นมากดู
ลื่น
เนี่ยลื่นไม่มีสะดุด
แต่แต่ล้อเขาเล็กกว่าเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้สเก็ตแต่แต่แบบ
ล้อเขาแข็งแข็งเนาะ
ลองจับดูค่ะมันลื่นมากเลยค่ะเนี่ยลื่นแบบลื่นแบบ
เออ
ลูกปืนแบบ
ลูกปืนดีเนาะเงียบ
ลื่นไม่มีสะดุดเลยใช่ค่ะไม่มีสะดุดเลยสแตนเลสนะคะตัวเนี้ย
เงียบด้วยเนาะ บางทีลูกลูกปืนที่อื่นผมไปมันมันได้ยินเสียงนะคราก
อันนี้ ค่ะ อันนี้คนส่งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสแตนเลสนะเอ้ยไม่ใช่ค่ะมันมันเป็นสแตนเลสส่วนนี้เป็นคาร์บอนนะคะ
อืม
เนี่ยคาร์บอน
ไม่แตก
ใช่ค่ะคาร์บอน
เหนียว โอ้อย่างนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
คาร์บอนค่ะอย่างเงี้ย สามพันกว่าบาท <laughs> แล้วเวลานั้นเราก็ลดพิเศษให้ลูกค้าสำหรับพวกแฟนเพจเนาะ
สามพันกว่าบาทโอ้โห นะฮะ เนาะคือเข้าไปดูใน Facebook ใช่ไหมฮะติดตาม Facebook นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
บอกรถไฟฟ้าก็ขายดีมากเลยนะฮะช่วงช่วงนี้ วันนี้มีคนมาสั่งไปอีกแล้วอ๋อนี่ Scooter มาแล้วนี่
เดี๋ยววันนี้วันนี้ก็มีเข้าใช่ค่ะอันนี้ Scooter ตัวยืนค่ะที่กำลังจะเข้ามา
อ๋อนี่นะฮะ ผมเอาไปคันหนึ่งนะฮะสีแดงตรงนู้น มันมีกี่สีฮะเนี่ย
แดงดำขาวครีมเออเทาค่ะเทาค่ะ
ครีม เหรอ เนี่ยวันนี้วันนี้เอามาเลยนะแบบว่าไปจอดรถแล้วขี้เกียจเดินก็เลยเอา Scooter ใส่เข้ามาเลย
สวยมากเลยค่ะยังสวยอยู่เลย
ฮะ ไปติดด้วยเนี่ยผมติดกระเป๋าด้วยเห็นไหม ติดกระเป๋าติดไฟโอ้โหนะฮะแต่งได้เลยนะ นี่นะฮะ อย่างอย่างไอ้นี้สามพันกว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเราขายถูกนะคะ
นะฮะ
สามพันสอง เอง
นี่นะ
ใช่ค่ะ สามพันสองสามพันหนึ่ง
โอ้โหนี่
อะ
นี่วิ่งได้ไกลเท่าไหร่ครับ
ลูกค้ายิ่งเอา สอง คันอะ สามพันหนึ่ง ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ถูกไหม
เอออันนี้
เคยเจอ
อันนั้นวิ่งวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้ถูกกว่า ตอนนี้เหรอคะ?
ประมาณสิบห้ายี่สิบได้ไหม
สิบห้ายี่สิบ ได้ไหม อา ประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วระยะทางระยะทาง
ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณก็ ระยะก็ลูกค้าบางคนก็บอกว่าได้
ประมาณยี่สิบโล
สิบห้า บางคนก็บอกได้ ยี่สิบ บางคนก็บอกได้ ยี่สิบสอง ก็มีค่ะ แล้วแต่ลูกค้าใช่ค่ะแล้วแต่น้ำหนัก
อืมแล้วแต่เนาะแล้วแต่การที่เอาไปวิ่ง
น้ำหนักคนขี่
น้ำหนักแล้วก็ความชันของพื้นที่ที่เอาไปขี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าทางเรียบนี้ได้ไกลอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
เพราะ Scooter ที่ผมเอาไปเนี่ย ผมวัดแล้วนะผมขี่ได้ประมาณยี่สิบห้าโลเลยนะ ระยะทางโหนี่ตัวใหญ่เลย อันนี้คือ Scooter แบบล้อนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ วิบากเลย
เห็นล้อตะกุยเลยเนาะอุ้ยลูกค้ามาเยอะเลยเจ๊ดูลูกค้าก่อนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะมี นี่คันนี้สีขาวนะฮะเข้ามา โหนี่สีดำนะฮะ อ๋อนี่ที่เข้าอันนี้ที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเหรอฮะเนี่ย
ใช่
ใส่กล่องนี่เหรอ
เนี่ยพี่กล่องมัน
กล่องนี่เหรอแล้วกล่องนี้ป่ะอันนี้จะส่ง
กล่องนี้เป็นรุ่นหนึ่ง
เป็น Scooter เหมือนกัน
ใช่ครับ
โหมาอันนี้มากล่องนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรามา unpack ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โหนี่สีดำสวยเนาะ โหสีดำสีมีกี่สีสีสีแดงผมเอาไปละคันหนึ่งสีดำ
แดงแล้วก็น่าจะมีขาวครับ
แล้วนี่สีขาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะรุ่นนี้เลย
แต่
ใช้ดีนะวิ่งดีดี
วิ่งดีครับ
วิ่งโอเคเลยอะ แล้วไกลด้วยนะ
ครับ
อึดอึดมากเลยอะ
ครับ
แบบ กว่าจะหมดขีดนึงนะเป็นวันเลยนะมันมีห้าขีดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยมันมีห้าขีดผมวิ่งเนี่ย ไหนเปิดได้ป่ะ
เอามันน่าจะเปิดปิดอยู่พี่เปิดได้เลยอะกดแชร์ได้เลย
นี่โอ้โหแต่แต่โอ้โหเนี่ยเนี่ยห้าขีดนี่แหละ ตอนผมไปวิ่งจริงๆกว่าจะหมดไปขีดนึงอ่ะวันสองวันเลยนะ แล้วไฟสว่างมากเลยตอนคืน
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เลยไปจ่ายกับข้าว
ดูเหมือนไฟหน้าจะไม่สว่างแต่สว่าง
<laughs> อุ้ยสว่างจ้าเลยล่ะ กระดิ่งนะฮะ อ๋อนี่กำลังประกอบเลย
ใช่
นะฮะ ยางก็นิ่มเนาะ ยางมันเป็นยางสูบลมเนาะ เนี่ย คันนี้ก็จองแล้วนะฮะมีจอง โอ้คันนี้จองแล้ว ลูกค้ามาเพียบเลยฮะ นะฮะลูกค้าเพียบเลยนะฮะ ขายดีนะฮะขายดี แกขายไม่แพงนะฮะไม่แพงก็ใช้ได้ Scooter เนี่ยสวย โหนี่ ผมสวยเนาะรุ่นนี้
เป็นยางรอง
ใช่ รุ่นนี้มันมีอันนั้นแหว่งเลยเนาะอันนี้สวยอ่ะผมสวยมากเลย อ๋อราคาเท่ากันไหมเนี่ยสองรุ่น รุ่นนี้ปลดข้างหน้าเนาะ
ใช่
อันนี้ปลดข้างข้างหลัง ล้อเท่ากันใช่ไหมฮะ เท่ากันเนาะ
ก็เปลี่ยนสายพาน ไม่มีสายพานเป็นมอเตอร์ฮับค่ะ
นี่นะฮะ
มอเตอร์ฮับ
ขายดีเนาะ
ขายดีมากขายดีมาก
ขายเยอะ
ไม่หรอกมีของให้เลือกเยอะไงก็เลยลูกค้ามีอะไรให้ลองให้เลือกแล้วก็
ใช่
บ่ายเนี้ยค่ะเข้ามา
ลองได้ปะ
ได้ไหม <coughs> เจ้าสีดำหรือสีอะไร เอานี้เลยเหรอ สีนี้เหรอ <coughs> นิ่มนิ่มกว่าไหม
นิ่มกว่า
โยกได้ไหมลอยไหนลองดูดิ
สีนี้มันเป็นไงเนี่ย
โยกได้ไหมลองดิ ไม่ใช่ไหมตอนเข็นไปแล้ว มันเลื้อยได้ไหม ที่หนูลองเลื้อยดูอะ ล้อลื่นไหมได้เนาะ พอได้อยู่เนาะเดี๋ยวไปปรับให้ทักมันนิ่มหน่อยก็ได้
อุ๊ยแต่โอเคเลย
หืม
มันตรงกลางมัน
ดูของด้วยนะดูของด้วย
เยอะไหม
รู้สึกว่าจะชอบสีดำเนาะ นิ่มไหมมันนิ่มเนาะล้อนิ่มเนาะ
ตอนนี้
แต่แต่ตัวทักนี้เราปรับให้มันนิ่มได้ใช่ไหมฮะปรับ
ได้ใช่ไอ้พวกนี้มีตัวทีเดี๋ยวพี่นุชแถมตัวทีให้ตัวที
ปรับให้มัน อ๋อตัวที
หมายถึงอะไรคะ
อ๋อเออใช่ไอตัวปรับ
ตัวทีไอ้ตัวขันนะคะมัน
ที่ขันหาซื้ออยู่เหมือนกัน
โอ้ยใครเขาไม่ต้องหาหรอกถ้า
อ้าวเหรอ
ถ้าซื้อปุ๊บก็แถมแล้ว
ฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วที่นี่มีอะไรหมดเลยใช่ไหมฮะจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรล้อพวกล้อ
ใช่เนี่ยลูกค้าดูเลยมีเห็นไหม
โอ้มีหมดเลยเออ
เนี่ยพวกนี้มีแล้วก็มีแต่พักก็มีในตู้อะค่ะ
ไอไอล้อที่มีไฟมีไหมฮะเนี่ยอันนี้มีไฟป่ะ
ใช่ ใช่มีไฟจ้ะนี่ค่ะ
เพราะว่าผมเสียไปอันนึง
มีไฟค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นที่นี่ให้ดูเดี๋ยวปั่นที่ตัวนั้นให้ดูเลย
เออได้ได้อยาก
ปั่นตัวนั้นนะคะ ปั่นตัวนี้มันมันมัน
นี่นี่ ล้อเรามันเสียอันนึงเดี๋ยวไปเปลี่ยนดีกว่า
อ๋อซื้อเออเดี๋ยวขอซื้อ
ลอง
นี่อ่ะ
ไม่ลอง
อันนี้อันนี้มีอยู่แล้วไม่ต้อง
ลองปั่นหน่อย ไม่อุ๊ยจับจับ มีมีไฟไหมปั่นหน่อยอันนี้วางก่อน
อ่า อ่าหมุนเหรอ
มาหมุน
เออมันไม่ได้อะมันต้องใส่แกน
อ่าหมุนหมุนหน่อยอ่านี้มีไฟไหมจะได้ไปเปลี่ยน
อ๋อมีมีมีนี่ไง
เออซื้อล้ออะไรเนี่ยล้อเท่ากันไหมลองวัดดิ
ดูอ่าโอเค
เนี่ยเนี่ยตัวเองนี่
อ๋อ
เออเนี่ยไม่ลองวัดสิถ้าเกิดเท่ากันจะได้เอาไปสักสองอัน
นี่ไง
ของผมไฟเป็นเสียอันหนึ่ง
เนี่ยจ้ะ
เออเออ
แล้วเท่ากันค่ะเท่ากันเท่ากันไหมคะเท่ากันเท่ากัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อล้อไปด้วยเป็นอะไร ฮะ
เท่ากันนะ
ก็สีนี้ก็ได้ ล้อใส่คนละสีก็ได้ ล้อเพียบ
ได้
โอ้ล้อเพียบเลย อะไรก็มีนะฮะตรงนี้
ใช่แล้วก็มีในถ้าเป็นอะไหล่
นี่นะฮะ
Scooter ก็มุมนั้นแล้วก็ในตู้นั้น
โอ้โห
แล้ว truck ก็อยู่ในตู้นั้นเหมือนกันแผ่นรอง truck ก็อยู่ในตู้นั้น
อ๋อ เออ แผ่นรองทัก
มีแผ่นรอง truck ด้วย
แผ่นรองทักคืออะไรฮะ
<laughs> มันจะเป็นแผ่นยางอะค่ะ
ไม่อันนี้เรียบไปแล้ว อ๋อตรงนี้เขางอนขึ้นมา ใช่ใช่
มันขึ้นมานิด
นี่นะฮะ อ๋อ
เนี่ยพวก truck
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ truck นะคะแล้วมันจะมีแผ่นรอง
ฮะ
truck ลูกค้าแผ่นแผ่นรองตรงเนี้ยค่ะแมนแผ่นรองอยู่ไหนนะ
อ๋อโอเคแผ่นรองทัก เนี่ย
เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีพวกแผ่นรองแบบนี้อีก
อ๋อ อย่างนี้เหรอฮะ เขาเรียกแผ่นรองทัก
ใช่ค่ะบางคนก็ไปลองให้มันสูงขึ้น
อ๋อ โอเค อ๋อ รองทักให้สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ มี มีหมดเลยนะฮะ มีครบเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะ อะไร
อุปกรณ์แต่งเนาะ โอ้โห ครบเลยนะฮะ นี่นะฮะ
ลูกค้ากลัวลูกค้าจะบอกว่าไม่มีอะไรนี่ร้านเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
โอ้นี้อันนี้ประกอบเลยนะฮะเนี่ย ประกอบ
ใช่ค่ะออกมาใหม่ๆเลยเนาะ
มาใหม่ๆเลยนะฮะเนี่ย มีหลายแบบเนาะ โอ้ตรงนี้มีไฟข้างๆด้วยอะคันเนี้ย
ใช่ค่ะมีไฟ
ราคาไม่แพงนะฮะที่นี่ลองมาดูได้ มี มีให้เลือกเยอะเลยนะฮะ โอ้แจ๋วแจ๋ว
ชอบไหมลูกค้าเอาสีไหนเอาสีไหนบอกได้นะ
อ่ะนี่ไว้ก่อน
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคนเก็บไว้ก่อนคนนึกว่า
อืม อ่ะวางไว้ตรงนี้ เอาเอามาตั้งไว้นี่ สะพายสะพาย อืม ผมเอาอันนี้เนาะ เดี๋ยวอันนี้ด้วย เดี๋ยวแกแถมตัวทีด้วย อุ้ยลูกค้าเต็มร้านเลยครับ นี่นะฮะ คอมโก้นะฮะ
มันเท่าไหร่เหรอใช่เนี่ยที่มัน เอออันนั้น ใช่ หนูว่าอย่างนี้มันน่าจะเบากว่า